วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำแกงอ่อมง่ายๆตามสไตล์โซดานะคะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะทุกคน เป็นแกงอ่อมก็จะมีหลายสูตรนะคะ มีสูตรใส่ข้าวคั่วไม่ใส่ข้าวคั่วนะคะทุกคน วันนี้เราก็ มาทำแบบสูตรใส่ข้าวคั่วหอมๆนะคะทุกคน พร้อมแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีเมนูแกงอ่อมนะคะทุกคน ก็จะเน้นผักนะคะทุกคนวันนี้เพื่อสุขภาพหน่อยเนาะ ก็ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบก็จะมี หมูนะคะ ในส่วนสันคอนะคะทุกคน 300 กรัมนะคะทุกคน ต้นหอมนี้เราใช้อยู่ 50 กรัม ผักชีลาว 60 กรัม ผักกาดดอกนะคะ กวางตุ้งดอก ก็ใช้ 80 กรัม กะหล่ำ 100 กรัม ใบแมงลัก แล้วแต่ชอบนะคะทุกคน อันนี้เราซื้อมา 1 มัด 5 บาทนะคะทุกคน ชั่งก็ 20 กรัม มะเขือ ใช้มะเขือเทศอยู่ 4 ลูกนะคะทุกคน แล้วก็มะเขือเปราะ 4 ลูกเหมือนกัน ก็จะเป็นลูกอ่อนหน่อยนะคะทุกคนเนี่ยสังเกต ลูกใหญ่แต่อ่อน 4 ลูก นะคะวิธีสังเกตมะเขือ ส่วนมากใครๆหลายคนก็รู้แหละ เด็กๆ แต่บางคนก็จะอาจจะยังไม่รู้นะคะทุกคน อย่างลูกแบบใสๆลูกอย่างเงี้ยใสๆอย่างนี้จะอ่อนนะคะ เนี่ยดู มันจะเงาๆดูโคนจุกของเขาเนี่ยค่ะโคนจุกตรงหมวกเขาเนี่ยจะหนาๆหน่อย ก็จะแสดงว่าอ่อนนะคะ เงาแบบเนี้ย ส่วนลูกแก่หน่อยก็ เพราะว่าเราซื้อมามันไม่ค่อยมีแก่ค่ะทุกคน มีตัวนี้แก่กว่าเขาหน่อยก็สีจะเข้มกว่า แล้วก็ตรงโคนจุกเขาเนี่ยค่ะ ถ้าเทียบกันนะคะ เอ้ย เดี๋ยวเทียบให้ดู บางคนอาจจะยังไม่รู้ค่ะ แต่ส่วนมากรู้แล้วล่ะค่ะทุกคน ถ้าคนทำอาหารจะรู้ เด็กน้อยอาจจะก็จะไม่รู้ ถ้าเป็นเด็กก็อาจจะไม่รู้ เนี่ยค่ะ ตรงโคนจุกอย่างเงี้ยเราเรียกว่าหมวกละกัน ตรงนี้เขาอะ โคนเขาเนี่ยจะบางนะคะทุกคน ก็จะเริ่มแก่และสีเขาก็จะเข้มขึ้น เนี่ยแก่ละ ก็ถึงแต่ก็ยังไม่แก่มากค่ะ แต่ถ้าเทียบกับตัวนี้อันนี้จะอ่อนกว่าเยอะเนี่ยค่ะ สีเขาจะเขียวอ่อนกว่า แล้วก็โคนจุกเขาจะหนา อันนี้จะบาง ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนคนนี่ค่ะ ผมแก่ไปผมก็จะบางลง ถ้าเด็กผมก็จะหนาหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เปรียบเทียบ ตะไคร้เราใช้5ต้น มันเป็นต้นเล็กอะค่ะ แล้วก็หอมแดงนะคะ มาโขลกใส่ให้หอมหอมแดง5หัว อันนี้กีบมันอยู่ในนี้ ประมาณนี้นะคะทุกคน พริกก็7เม็ด พริกความเผ็ดก็ไม่เผ็ดมากนะคะทุกคน แกงอ่อมเราจะไม่แกงเผ็ดมาก ก่อนอื่นเราก็นำพวกนี้ไปโขลกก่อนนะคะทุกคน โขลกให้ละเอียดก่อน แล้วค่อยมาแกงกันนะคะทุกคน จะได้โขลกง่ายขึ้นนะคะทุกคน หอมก็ซอยก่อน เดี๋ยวไปโขลกพริกกัน ใส่เกลือไปนะคะทุกคนนิดหน่อย จะได้โขลกง่ายขึ้น ประมาณช้อนหนึ่งช้อนชาเล็กๆปลายช้อนชานะคะ พริกไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ ก็ ใส่ตะไคร้ก่อน หอมโขลกที่หลังเพราะเขามีน้ำนะทุกคนมันจะกระเด็น เราก็จะโขลกแค่ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ใส่หมูก่อนนะคะทุกคน รสจัดจ้านหน่อยนะคะเนี่ยถือว่าเผ็ดอยู่นะคะทุกคน ใครจะลดปริมาณพริกลงก็ได้นะคะ ใส่สัก 3-4 เม็ดก็ได้ คั่วหมูใส่น้ำสักนิดนึง นิดนึง คั่วไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เครื่องปรุงนะคะทุกคน เราจะใส่น้ำปลาไป ประมาณเนี้ย3 ช้อนก่อน3 ช้อนโต๊ะนะคะ ปลาร้าก็3 ช้อนโต๊ะ คนอรสหมู1ก้อนนะคะทุกคน ผงนัวเพิ่มความอร่อยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ลืมเปิดเครื่องดูดอากาศ ใส่มะเขือเทศแล้วก็ มะเขือเปราะนะคะทุกคน เติมน้ำไปนิดหน่อยนะคะทุกคนประมาณนี้ ชิมรส เราจะไม่ใส่น้ำเยอะเกินนะคะ ใส่ผักกาดดอกนะคะทุกคน ตามด้วยกะหล่ำ วันนี้อยากกินผักเน้นผักเยอะหน่อย เป็นเมนูผักนะคะทุกคน เมื่อกะหล่ำกับผักกาดดอกเขายุบตัวแล้วนะคะทุกคนเราก็ ใส่ผักชีลาว ใส่ต้นหอมนะคะทุกคนแล้วก็ สุดท้าย ใส่ต้นหอมกับ ใบแมงลักนะคะทุกคน สูตรนี้เราจะ เพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่วนะคะทุกคน ปิดแก๊สเลย แค่นี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนแกงอ่อมเรา หอมข้าวคั่วเลยนะคะทุกคนตอนเนี้ยบางสูตรก็ไม่ใส่ข้าวคั่วนะคะแล้วแต่ เราว่าเราทำสูตรนี้เราชอบ มันหอมหอมดี ก็เลยทำสูตรนี้มาตลอด รสชาติกำลังพอดีนะคะทุกคน อัตราส่วนก็ตามที่เราใส่ให้นะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะแกงอ่อมสูตรง่ายๆตามสไตล์โซดานะคะทุกคน แบบง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันเลยดีกว่า นี่เน้นผักนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน แกงอ่อมสูตรง่ายๆตามสไตล์โซดานะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ